โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ สถานศึกษาคุณภาพมาตรฐานสากล ตั้งอยู่เลขที่ สิบ ถนนนาเชือกพยัคฆภูมิพิสัย ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม จัดการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ภายใต้พื้นที่ เก้าสิบสี่ ไร่ สองงาน สามสิบเอ็ด ตารางวา โดยได้รับการอนุมัติและประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีตัวอักษรย่อคือ นพ มีสัญลักษณ์สถานศึกษาเป็นรูปจั่ว อันเป็นสัญลักษณ์ของอีสาน บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรือง ทุ่งนา ซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ และเชือกที่แสดงถึงความสามัคคี โดยมีสีประจำโรงเรียน คือ ม่วงเหลือง โดยสีม่วงหมายถึงความอดทน เข้มแข็ง และความเพียรพยายาม และสีเหลืองแสดงถึงแสงสว่างแห่งปัญญา ภายใต้ปรัชญา วิชชาจรณสัมปันโน ความรู้ควบคู่คุณธรรม และมีคติพจน์ประจำโรงเรียน คือ สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา อันนำมาซึ่งความเป็นเอกลักษณ์ที่แสดงถึงความโดดเด่นมาโดยตลอด กว่า ห้าสิบ ปี โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ได้ดำเนินการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ กระจายโอกาสทางการศึกษา พัฒนาผู้เรียนมาโดยตลอด ภายใต้วิสัยทัศน์ ผู้เรียนเป็นพลเมืองดี ส่งเสริมการมีงานทำ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่โรงเรียนมาตรฐานสากล ด้วยการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยปัจจุบัน โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้น ม หนึ่งถึงหก ในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ภายใต้การบริหารงานของนายสมคิด สิทธิสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์และรองผู้อำนวยการ สี่ กลุ่มงานได้แก่ นางสาวจันเพ็ญทองดวง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวไผ่ล้อมบุษมงคล รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นายนิยันถาแสง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารบุคคลและกิจการนักเรียน และนายวัชรพงษ์นวรัตน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีนวัตกรรมการบริหารที่มีคุณภาพ โดยใช้กระบวนการบริหารจัดการตามวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เชือกโมเดล องค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข โดย C Career นักเรียนมีความรู้ ทักษะในการประกอบอาชีพและการหารายได้ระหว่างเรียน H Happiness นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ และมีความปลอดภัยในสถานศึกษา U Understanding นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีคุณธรรม A Active Learner นักเรียนเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา มีทักษะในการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ K Key Performance นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่สูงขึ้น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามเป้าหมายของสถานศึกษา โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีทักษะและเจตคติที่ดีต่อการดำรงตนในสังคมได้อย่างมีความสุข มีหลักสูตรที่หลากหลาย มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจากสถานการณ์จริง เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ นำสู่กระบวนการคิด วิเคราะห์ และให้ความสำคัญกับการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จึงทำให้นักเรียนเกิดความรู้ ทักษะ อันนำมาซึ่งความสำเร็จตามเส้นทางที่มุ่งหวังไว้ นอกจากกิจกรรมการเรียนรู้ในหลักสูตรที่มีความเข้มข้นแล้ว โรงเรียนได้ส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน โดยนักเรียนได้เรียนรู้กับครูชาวต่างชาติ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝนทักษะการใช้ภาษาอย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกฝน ค้นหาตนเอง ตลอดจนพัฒนาบุคลิกภาพ การมีภาวะผู้นำ และการส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมอีกด้วย โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องสื่อ ห้องสมุด ที่พร้อมต่อการเรียนรู้ มีสนามกีฬา โรงอาหาร ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ และมีอุปกรณ์การเรียนรู้ที่ครบครันทันสมัย ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดี อยู่ในสังคมที่มีคุณภาพ โดยมีคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เพียบพร้อม เอาใจใส่ ดูแลด้วยความรัก ความเมตตา ทำให้นักเรียนอยู่ในโรงเรียนด้วยรอยยิ้มอย่างมีความสุข มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา เช่น โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา โครงการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนเกิดความร่วมมือ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติราชการประจำปี แผนปฏิบัติการประจำปี มีมาตรฐานการศึกษา และค่าเป้าหมายของสถานศึกษา มีคำสั่งที่เกี่ยวข้อง และมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และพันธกิจ โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวกับนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และพันธกิจ เช่น โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา โดยดำเนินการพัฒนาโดยใช้หลักการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ ตามรูปแบบการบริหารจัดการแบบเชือก โมเดล มีการกระจายอำนาจตามโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียน ให้บุคลากรโรงเรียน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในการจัดการศึกษา มีการรับฟังเสียงจากทุกภาคส่วน เพื่อนำมาปรับปรุง พัฒนาการบริหารจัดการอย่างเหมาะสม และเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีโครงการที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล เช่น โครงการตรวจสอบภายใน และนำผลการสำรวจมาปรับปรุงแก้ไข และส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ พี แอล ซี อย่างเป็นระบบ ผ่านนวัตกรรมที่สถานศึกษาได้สร้างและพัฒนาขึ้น จนเป็นที่ยอมรับ และได้รับการยกย่องให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบ รวมทั้งสร้างบรรยากาศให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ และเป็นแบบอย่างที่ดี ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เช่น ดำเนินกิจกรรมพัฒนาบุคลากร โดยให้ครูประเมินสมรรถนะของตนเอง เพื่อนครูประเมินผู้บริหาร แล้วครูจัดทำ ไอ ดี Plan เพื่อวางแผนการพัฒนาตนเอง โดยผ่านการส่งเสริมจากโรงเรียน เช่น การส่งเสริมการส่งผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การส่งเสริมการมีวิทยาฐานะของครู การส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เพื่อให้ครูมีความรู้ ทักษะ ความเชี่ยวชาญตามมาตรฐานตำแหน่ง ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับกระบวนการนิเทศ การปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ ผ่านรูปแบบนาเชือกโมเดล โดยเป็นกระบวนการขับเคลื่อนการนิเทศภายใน บูรณาการกับชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ อีกทั้งยังมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินการปฏิบัติงานมาวิเคราะห์ วางแผน ในการพัฒนาวิชาชีพ และนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีการดำเนินการเพื่อส่งเสริมและสนับสนุน การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา เช่น การพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง การเรียนผ่านระบบ e-learning การผลิตสื่อและบทเรียนออนไลน์ เพื่อให้ครูสามารถผลิตสื่อและบทเรียนออนไลน์ และจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด รวมถึงการนำระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา เช่น การใช้ระบบปพห้าออนไลน์ การเช็คชื่อนักเรียน การรายงานพฤติกรรมของนักเรียนผ่านระบบ ทูสคูล และมีระบบบริหารจัดการอื่นๆ ซึ่งช่วยในการลดความซ้ำซ้อนของการปฏิบัติงาน โดยมุ่งปรับปรุงและพัฒนาให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โดยผู้บริหาร ครู และนักเรียน ร่วมกันระดมความคิด ร่วมกันวางแผน จัดทำเป็นกลยุทธ์ ในการพัฒนาโรงเรียน สู่การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน จัดอบรมด้านความปลอดภัย ทำให้ผู้เรียนมีอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ และสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่พร้อมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ทันสมัยและปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีการดำเนินการที่ส่งเสริมสวัสดิการ เช่น การดำเนินการด้านสาธารณูปโภคในโรงเรียน การส่งเสริมการขับขี่ปลอดภัย รักษาวินัยจราจร งานอนามัยโรงเรียน รวมทั้งโรงเรียนจัดให้มีสถานที่รับประทานอาหาร มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิภาพสำหรับผู้เรียน ตรวจ ติดตาม เฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามการเฝ้าระวังป้องกันการเกิดภัยพิบัติ อุบัติภัย และพัฒนาแนวทางการดำเนินการของสถานศึกษา เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในทุกๆด้าน โดยการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับชาติ ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีระบบและกระบวนการช่วยเหลือนักเรียน ที่ส่งเสริม พัฒนาและบริการอย่างรอบด้าน เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียน โดยผู้สอนมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และนำมาศึกษา พัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ มีการป้องกันและแก้ไขปัญหา สารเสพติดในสถานศึกษา มีกิจกรรมโฮมรูม รวมทั้งโรงเรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ผ่านแอปพลิเคชัน To School ที่ทันสมัย มาใช้ในการติดตาม และรายงานต่อผู้ปกครองให้ทราบ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อสร้างความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีการเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียน เช่น การประชุมผู้ปกครอง และนักเรียน มีการสร้างเครือข่ายและแต่งตั้งคณะกรรมการ เครือข่ายผู้ปกครอง มีการอาศัยความร่วมมือในการสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ ในด้านปัจจัยพื้นฐาน ทุนส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนยากจน สรุปมาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์กำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ ได้อย่างชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ตามความต้องการของชุมชน มีระบบกลไกการประกันคุณภาพภายในที่เป็นระบบ มีประสิทธิภาพ และมีการบริหารจัดการของผู้บริหาร มีนวัตกรรมการบริหารที่มีคุณภาพ คือกระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้วยเชือกโมเดล องค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข จากการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีผลงาน เกียรติบัตร และรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศการประกวดโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เกี่ยวกับการจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนาอาชีพ รางวัลโรงเรียนต้นแบบผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่น จากสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ นางสาวไผ่ล้อมบุษมงคล ได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น และได้รับรางวัลผู้บริหารการศึกษาดีเด่น ประเภทรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น นายนิยันถาแสง ได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษา ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น โดยสมาคมรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย นางมนทการคำยา ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ด้านการบริหารจัดการ โอเปก Awards นายสุทธิพงษ์บรรยง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รางวัลโรงเรียนคุณธรรม ระดับสามดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขตตรวจราชการที่ สิบสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสถานศึกษาต้นแบบ ด้านหนึ่งนักเรียน หนึ่งอาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ด้านหนึ่งนักเรียน หนึ่งอาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ ในกิจกรรมการประเมินคัดเลือกโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม รางวัลรองชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ การคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านนวัตกรรมการนิเทศ